พระเยซูและเหล่าสาวกตอนที่สาม มาระโกบทที่สิบห้าข้อที่สามสิบเก้า มีผู้คนจำนวนมากมาฟังพระวจนะของพระเยซู ขนาดนั้นพระองค์ตรัสว่าอย่ากลัวสิ่งที่ชาวโลกเขากลัว แต่จงกลัวสิ่งที่ควรกลัวอย่างแท้จริง แล้วมีชายคนหนึ่งทูลพระเยซูว่า พระเยซูเจ้าข้า บิดามารดาของข้าพเจ้าได้ทิ้งมรดกที่ดินไว้ แต่พี่ชายและข้าพเจ้าไม่ยอมแบ่งให้ ทำไมชายผู้นี้จึงถามคำถามเช่นนั้นทันที บางทีเมื่อพระเยซูตรัสเรื่องความกลัว เมื่อครู่นี้ชายผู้ที่กำลังนึกถึงความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของตนเอง นั่นคือความกลัวว่าจะไม่ได้ครอบครองทรัพย์สมบัติมากขึ้น แต่ในความเป็นจริง ความกลัวเช่นนี้มิได้มีเพียงเขาเท่านั้น หากแต่เป็นความกลัวร่วมกันของผู้คนทั้งปวง ถ้าทรัพย์สมบัติของเราลดลงเล่า หรือถ้ามันสูญหายไป หมดจะทำอย่างไร พระเยซูตรัสแก่ผู้ที่มีความกลัวเช่นนี้ว่า เรารู้ดีว่าเสื้อผ้าอาหารและที่อยู่อาศัย เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์ แต่จงอย่ากังวลถึงชีวิตของท่านว่า เราจะกินอะไรดี หรือเราจะสวมอะไรดี แล้วพระองค์ทรงชี้ไปที่ดอกไม้ในทุ่งนาและนกที่โบยบินในอากาศ ตรัสว่าจงพิจารณาดูนกที่บินอยู่บนท้องฟ้า พวกมันไม่มีผู้ใดเลี้ยงดู ไม่มีผู้ใดผสมพันธุ์ให้ ไม่มีลงนาเก็บพืชผล แต่พระเจ้าทรงเลี้ยงดูมันทั้งสิ้น ดูดอกลิลลี่ในทุ่งนา มันไม่ได้มีใครทอหรือปั่น แต่ก็ยังงดงามยิ่งนัก พระเจ้าทรงเลี้ยงดูมันทั้งสิ้น แล้วพระองค์จึงหันกลับมามองประชาชนอีกครั้ง และตรัสว่า พระเจ้าทรงเห็นคุณค่าของพวกท่านมากกว่านกหรือดอกไม้เสียอีก ดังนั้นจงอย่ากังวลหรือหวาดกลัวในสิ่งที่จะกินหรือดื่ม แต่ก่อนอื่นจงคิดถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงปรารถนาก่อนสิ่งที่จะกินหรือดื่ม เมื่อประชาชนบางคนได้ยินเช่นนี้ก็พยักหน้าด้วยความเข้าใจ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังคงกังวลเรื่องอาหารและเครื่องดื่ม พระเยซูจึงตรัสซ้ำว่า จำนวนผู้ที่แสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าอาจจะมีน้อยมาก แต่จงอย่ากลัว เพราะมีคนน้อย พระเจ้าทรงพอพระทัยที่จะประทานอาณาจักรนั้นแก่ท่าน ผู้ที่แสวงหา พี่น้องที่รัก มนุษย์ทั้งในอดีตและปัจจุบันต่างหวาดกลัวการสูญเสียสิ่งที่จับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง เสื้อผ้า บ้าน หรืออาหาร จึงดิ้นรนไขว่คว้าเพื่อให้ได้มามากขึ้นเรื่อยๆ แต่เราต้องระลึกไว้ว่า สิ่งที่เราควรกลัวที่สุดไม่ใช่สิ่งที่ตาเห็น แต่คือพระเจ้า และผู้เดียวที่เราควรไว้วางใจที่สุดก็คือพระเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเราในฐานะสาวกของพระเยซูจงมั่นใจและเชื่อฟังพระเจ้าแต่ผู้เดียว และยำเกรงพระเจ้าแต่ผู้เดียว พระเจ้าผู้ทรงรู้ความต้องการทั้งหมดของเราจะทรงโปรดตอบสนองความปรารถนาของเราอย่างเปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดี